งานเขาใหญ่นี้
น่าน่าจะงานวันนั้นเนาะ
ใช่ งานลอยกระทง
งานงานลอยกระทง
ยาคาครับ
ยังไม่มาใช่ไหม
นี่นะครับ เราก็ดูนะโบราณสถานที่ถูกทำลาย ดูตรงนี้ถูกทำลายก็ว่าไม่ใช่ไหม เหลือแต่เหลือเหลือแต่โครงเหลือแต่ซากนี่
ไม่ตามนั้น
แต่ว่า
ราคาสี่สิบบาท
เอาอะไรไงเขากำลังทำสะพานข้าม
บรรยายได้บรรยายเลยนะโยม
กำลังกระทุ่งใหญ่ขึ้นหน่อยนะสะพานข้ามสะพานข้าม เฮ้ยหัวกำลังเร็ว กำลังเร็ว
อ่า
นี่ไงจุดชมนี่
ก็นี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ขวามือนี้นะคะจะเป็นวัดมหาธาตุพารานาค่ะ เจดีย์สูงๆที่อยู่ในนะคะ จะมีชื่อเรียกว่าเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน หรือว่าทรงดอกบัวตูม ก็จะเป็นเจดีย์ที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ ส่วนศิลปะด้านหน้าตัวรถขวามือตรงนี้นะคะ จะอ่านี้จะสร้างขึ้นภายหลังค่ะนี่จะเป็นศิลปะของอยุธยา สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบดบังศิลปะของสุโขทัยทางด้านหลัง หรือว่าแสดงอำนาจเหนือสุโขทัยนะคะ พระที่ประดิษฐานอยู่วิหารหน้านี้ก็จะเป็นพระปางมารวิชัยนั่นเองค่ะเสาเสาที่เราเห็นอยู่ด้านในนะคะ จะเรียกว่าวิหาร ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันนะคะ ก็คือศาลาการประเรียน ก็ศิลปะของสุโขทัยภายด้านหลังนะคะ เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนี แต่ว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะท่านได้เชิญพระศรีสักยมุนีนะคะร่องแพไปไว้ที่กรุงเทพมหานคร ก็คือวัดสุทัศน์เทพวราราม ปัจจุบันนี้นะคะจะเหลือแค่เพียงฐานใหญ่ค่ะ ให้เรารับชมอยู่ภายด้านใน จุดนี้จะเป็นจุดไฮไลท์แล้วก็จะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มีลูกค้าท่านใดสนใจลงรับชมหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวไป
ไม่มีไม่มีไปเลย
ได้ค่ะ ส่วนซานอ่าทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นเนินปราสาทนะคะ ฐานจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะก่อด้วยอิฐ ส่วนโครงสร้างนะคะสันนิษฐานว่าก่อด้วยไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ในศิลาจารึกจะกล่าวไว้ว่าสร้างเป็นราชมณเฑียรประกอบพิธีต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นข้อสันนิษฐานว่าตรงนี้จะเป็นพระราชวังในสมัยก่อนนะคะ ส่วนทางด้านขวามือวัดมหาธาตุนี้จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งค่ะ ก็คือสุสานหลวง ที่เราเรียกว่าสุสานหลวงนะคะ เพราะเราพบอัฐิอยู่ในเจดีย์แต่ไม่สามารถระบุได้นะคะ เป็นอัฐิของกษัตริย์องค์ใดหรือว่าขุนน้ำขุนนางองค์ไหน เราทำได้แค่เพียงแยกเพศเท่านั้นค่ะ เพราะว่าด้านในเจดีย์นะคะ จะค้นพบข้าวของเครื่องใช้อยู่ด้วย ก็ภายด้านในนะคะจากการสำรวจแล้วนะคะ เราค้นพบเจดีย์ทั้งหมด สองร้อยเก้า องค์ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจดีย์ที่ไม่สมบูรณ์แล้วนะคะกำแพงของวัดมหาธาตุนี้จะก่อด้วยอิฐนะคะ ก็จะมีความกว้างความยาวด้านละ สองร้อย เมตร มีคูน้ำล้อมรอบและมีประตูทางออกทั้งสี่ด้านค่ะ
อ่า
คิดว่าจะเดินได้
ใช่คิดว่าจะเดินได้
เดินมาจุดใหญ่นี่ก็พอแล้ว
จอดสักหนึ่งนาทีได้ไหมขวามือ สักหนึ่งนาที
จอด
เอาถ่ายกันไป
หน้า
เดี๋ยวจะขอ
ใช่ใช่อันนี้มันได้ได้ได้ อันนี้มัน
นี่ด้านข้างหรือด้านหน้า
อันนี้ขวามือนี้ก็เป็นทางด้านทิศใต้ของวัดมหาธาตุนะคะ พระองค์ใหญ่ที่ยืนอยู่ด้านหลังจะมีชื่อเรียกว่าพระถารถค่ะ
ถ่ายองค์พระเนี่ยถ่ายองค์พระถ่ายองค์พระ
ท่านก็จะมีความสูง สิบแปด ศอกหรือว่า เก้า เมตร ซ้ายมือฝั่งนี้นะคะ จะเป็นปางห้ามญาติค่ะ ส่วนขวามือฝั่งนู้นจะเป็นปางเปิดโลก
เดี๋ยวมาจุดนี้ไปแล้ว
อันนี้ก็ขออนุญาตเข้าสถานีไปดูลูกค้าสักครู่นะคะ
ขากลับ ดูลูกค้าเพิ่ม
ใช่ใช่
มันเป็นประตูสอง ใช่ เราไม่รู้ไง
ไม่รู้ไม่ผิด
เราชอบเข้าเนี่ย
ผิดที่ไม่รู้นี่แหละ
ผิดที่เราไม่รู้ที่ไม่รู้
ผิดที่ไม่รู้นี่ ผิด ไม่ใช่ว่าไม่รู้ไม่ผิดนะผิดตรงที่ไม่รู้
เออ ผิดตรงนี้ไม่รู้นี่แหละ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้เรามาเอาแค่จุดนี้ก็มาถ่ายหน่อย
ใช่ก็ถ้าไทยนะจะจุดตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ครบก่อน
นี่เดี๋ยวพระองค์เนี่ยโอ้
เดี๋ยวเวลา
ยผมผมองค์นี้
ขาลงเราอาจจะลงตรงนี้แล้วค่อยเดินออก
ใช่ใช่ใช่ขาลงก็จะลงตรงนี้
ก็ทางขวามือนี้นะคะ จะมีชื่อเรียกว่าเจดีย์ห้ายอดหรือว่าเจดีย์ยอดกุดค่ะ เจดีย์นี้นะคะ จะเป็นเจดีย์ที่เก็บอัฐิของพญาลิไทย ที่เราทราบนะคะ เพราะมีแผ่นลานทองคำเขียนเอาไว้ค่ะ ส่วนพระพุทธรูปที่อยู่ล่างนะคะ จะมีชื่อเรียกว่าพระนานาง ศิลปะของสุโขทัยส่วนใหญ่ค่ะ จะปั้นรูปทรงของพระพุทธรูปหรือว่าเจดีย์มีความอวบอ้วน เพื่อแสดงถึงว่าเมืองสุโขทัยเรานี้นะคะ เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ดังที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ ส่วนต้นโพขวามือนี้นะคะ จะมีชื่อเรียกว่าต้นศรีมหาโพธิ์
โอ้ยต้นโพ
โอ้
ปัจจุบันนี้ก็จะมีอายุราวๆ
เหมือนกับ
แปดสิบปีนะคะ
ที่ต้นเจดีย์เจดีย์
จะได้เมล็ดพันธุ์มาจากอินเดีย ก็จะเป็นพันธุ์เดียวกับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ ส่วนพื้นที่ด้านในนี้นะคะ ก็ได้จดทะเบียนในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ได้เป็นมรดกโลกนะคะ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั่นเองค่ะ
สามสี่ พันห้าร้อยสามสิบสี่ อันนี้ครั้งอันนี้ครั้งที่สองของผมเลยนะ
อ๋อมันเคยมาแล้วเหรอ
เอาเคยมาเหรอ
ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองแล้วเนี่ยครั้งที่สอง
ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
อ๋อไม่สมัยก่อนก็บางครั้งเคยเป็นทาสก็เป็น ก็เป็นไทยไง ครั้งแรกครั้งแรกเป็นไทยครั้งสองเป็นทาส
แล้วความความใหญ่ของเรามันจะเป็นยังไง
มาสองครั้ง
เออ
แล้วคนสมัยก่อนไม่ใช่ไหนม้าเหรอ
ม้าช้างใช้แรงช้างก่อสร้างใช้แรงช้าง คือถ้าเกิดไปขนวัสดุแบบพวกเป็นแบบพวกเร็วเลยใช้ม้าถ้าไปแบบใช้ความหนักใช้ช้าง
ช้างช้างลาก อันนี้
สีสวาย
ทีนี้ตรงของข้าวปางเนาะ
ก็ส่วนขวามือนี้นะคะ จะเป็นวัดศรีสวายค่ะ ศรีสวายก็จะมีความหมายนะคะสีจะแปลว่าดี
สีสบาย สีสบายแล้ว
ส่วนคำว่าสวายหรือสวายจะแปลว่ามะม่วง หรืออีกในหนึ่งก็คือสีศิวายักษ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำขึ้นต้นบทสวดของศาสนาพราหมณ์ เดิมทีที่นี่นะคะ เคยเป็นเทวาลัยที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ค่ะ แต่ว่าในสมัยนั้นสุโขทัยมีอำนาจ ก็เลยเปลี่ยนเทวาลัยนี้ให้กลายเป็นวัดนะคะ เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาพุทธ กำแพงของวัดศรีสวายนี้จะไม่เหมือนกับของวัดมหาธาตุนะคะ ของวัดมหาธาตุจะก่อด้วยหินแต่ของวัดศรีสวายจะก่อด้วยหินศิลาแลงค่ะศิลาแลงนะคะเมื่ออยู่ในดินจะมีความอ่อนนุ่มคล้ายกับดินเหนียวพอเราออกมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ก็จะมีรอยพุนๆเกิดขึ้นจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะวัดศรีสวายจะมีอายุราวๆเก้าร้อย ปีนะคะ ส่วนวัดอื่นๆที่อยู่ในกำแพงนี้ก็จะมีอายุประมาณ เจ็ดร้อย ปี วัดนี้นะคะจะมีอายุเยอะกว่าทุกวัดที่อยู่ในกำแพงค่ะ เพราะว่าขอมนะคะจะมาอยู่ก่อนสุโขทัยประมาณ สองร้อย ปี ด้านในจะเป็นปราสาทของเขมรค่ะจะมีชื่อเรียกว่าองค์ปาง องค์ปางนี้นะคะจะสร้างแทนเทพเจ้าทั้งสามองค์ค่ะ ก็คือพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะ หรือผู้สร้างผู้รักษาผู้ทำลายนะคะ ถัดมาทางด้านซ้ายมือนี้ค่ะ ถ้ามองออกไปก็จะเห็นคันดินทอดตัวยาวอันนี้ก็จะเป็นกำแพงของเมืองสุโขทัยค่ะ
ขึ้นตั้งอยู่ไป
เมืองสุโขทัยเรานี้นะคะเน้นสร้างง่ายแล้วก็ซ่อมง่าย
มันแยกกันทาง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไป
ชาวบ้านจะเรียกกันว่าคันคู แต่ว่ามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งค่ะ ก็คือตีบูน ตีที่แปลว่าสามบูนที่แปลว่ากำแพง ก็คือจะมีคูน้ำสลับกับคันดินเป็นจำนวนสามชั้นนะคะ เพื่อป้องกันพม่าโจมตี แต่ว่าในสมัยนั้นก็ไม่ได้มีพม่าโจมตีนะคะ ส่วนต้นมะม่วงที่อยู่ภายในของวัดศรีสวายนี้ อุทยานคนปลูกขึ้นมานะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อวัด แต่ว่าปัจจุบันนี้จะไม่มีผลแล้วนะคะ เพราะว่าต้นมะม่วงมีอายุประมาณ แปดสิบ ปีแล้ว
อื
เอาลุกโป๊ะโป๊ะโป๊ะแปดสิบแล้ว
ม เอาแปดสิบแล้วมอง
คล้ายๆว่าแก่แล้วไม่มีลูก
เออปูแล้วปูแล้ว
โอ้ยอายุมากกว่าเราอีกนะนี่
ปูปูปู
เหมือนกับมะม่วงเขียวเสวยไหมนี่ครับ
เป็นมะม่วงผัดกะล่อนค่ะ
เป็นรุ่นทวด
กระล่อน
อ้าวท่านนี่ก็ร่อนน่าดูนะท่าน
อย่างนี้กระล่อนเฉพาะมะม่วงแต่คนไม่กระล่อนนะครับ
พระไม่ได้กระล่อน
ก็ส่วนขวามือด้านหลังขององค์ปางนี้จะมีสระน้ำรูปครึ่งวงกลมนะคะสระนี้จะมีชื่อเรียกว่าสระรอยบาปหรือว่าสระล้างบาปในสมัยก่อนนะคะ
อ่าเดี๋ยวฟัง
ชาวบ้านจะมาชำระล้างร่างกายค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในของวัดศรีสวาย
โอ้พาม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 
หรือว่าใช้ประกอบพิธีตียมประวายหรือว่าโรชิงช้านะคะ ก็คือการอัญเชิญพระอิศวรนะคะ
จำปอย
ลงมาประทับที่วัดศรีสวายค่ะ
โอ้ย
หากทุกท่านมองไม่เห็นสระด้านในนะคะดูสระขวามือนี้เป็นตัวอย่างค่ะ จะมีลักษณะเดียวกัน ก็จะเป็นรูปครึ่งวงกลมหรือว่าเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ส่วนวัดที่อยู่ในกำแพงนี้นะคะ จะหันไปทางทิศตะวันออกหมดค่ะก็จะมีเพียงวัดศรีสวายเพียงวัดเดียวนะคะที่หันไปทางทิศใต้
ไกลไกล เพียงแต่พื้นที่มันกว้างแต่พูดถึงว่าถนนอ้อมมันใกล้ไกล
สันนิษฐานว่าที่หันไปทางทิศใต้นะคะ ก็เพื่อที่สักการะเมืองแม่ค่ะ คือเมืองละโวหรือลพบุรี อันนี้จะสร้างที่หลังลพบุรีนะคะลพบุรีจะสร้างก่อนซึ่งลักษณะจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าของสุโขทัยนะคะ
โอ้มะพร้าว
จะเป็นโป่งสูงคล้ายกับฝักข้าวโพดค่ะ ถ้าของลพบุรีนะคะ จะมีรูปทรงที่อ้วนเตี้ย แต่ว่าจะก่อด้วยศิลาแลงทั้งหมดนะคะ ขวามือนี้จะเป็นทางด้านหลังขององค์ปางค่ะ วัดทุกวัดก็จะได้รับการบูรณะหมดเลยนะคะ แต่ว่าวัดศรีสวายนี้จะได้รับการบูรณะน้อยที่สุดค่ะ เพราะว่ามีความคงสภาพของศิลาแลง ส่วนพื้นที่ด้านในนี้นะคะ จะมีพื้นที่ สองพัน ไร่ค่ะ หรือว่า สามจุดสอง ตารางกิโลเมตร ถ้าพื้นที่ของอุทยานทั้งหมดนะคะ จะรวมรอบนอกเลยค่ะ ก็จะมีพื้นที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ หรือว่าเจ็ดสิบ
โอ้
ตารางกิโลเมตรค่ะ
โอ้โห สี่หมื่นกว่า
ผมขนาดผมผมว่าผมจำได้คร่าวๆว่าสองหมื่นสองหมื่น
สี่สี่ สี่หมื่นกว่าไร่
แสดงว่า
สี่
เลย
ท่านเกิดท่านเกิดได้ครึ่งเดียวไง
สี่หมื่น เกือบได้ครึ่งนึง
เออ
ถ้าผมจำได้คร่าวๆนะผมว่าสอง
แสดงว่าเกิดได้ครึ่งเดียว
โอ้โหสี่หมื่น
จำได้เฉพาะรอบในไงรอบนอกไม่คิดไง
ได้รอบใน ใช่ รอบนอกไม่ได้รอบนอกอีกสองหมื่นไม่ได้
พื้นที่โดยรวมไงที่รวมบางที่มันไม่จะเป็นแบบพื้นที่ว่างเปล่าเป็นต้นไม้
ใช่
ก็ส่วนต้นไม้ที่อยู่ภายในนี้อุทยานอ่านี่จะเป็นการปลูกใหม่ทั้งหมดเลยนะคะปลูกให้ตรงกับหลักศิลาจารึกค่ะ ในศิลาจารึกนะคะจะกล่าวไว้ว่าสร้างป่าหมากป่าพลูทั่วทุกแห่งในเมืองนี้หมากม่วงหมากขามก็หลายในเมืองนี้ป่าตาลป่าลางก็หลายในเมืองนี้ ใครสร้างได้ไว้แก่มัน ซึ่งหมายความว่าใครเป็นผู้ปลูกผู้นั้นถือกรรมสิทธิ์นั่นเองค่ะ ก็ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นวัดร้างหรือว่า
อืม
มะขามสมัยก่อนใช้เยอะนะมะขาม
โบราณสถานร้างนะคะที่เราทราบว่าเป็นวัดนะคะ ถ้ามองเข้าไปด้านในก็จะเห็นฐานเล็กๆล้อมรอบค่ะ จะเรียกว่าฐานใบเสมา ซึ่งวัดที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนี้นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก แห่งค่ะ ก็กระจัดกระจายตามทั่วพื้นที่นะคะ
โอ้
ส่วนวัดที่ได้ขึ้นทะเบียนนะคะ จะมีทั้งหมด สองร้อยสิบแปด วัด สาเหตุที่มีวัดจำนวนมากนะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเขาจะมาสร้างวัดเป็นของตัวเองค่ะ เพื่อให้ลูกหลานหรือวงตระกูลนะคะ มาทำบุญที่วัด
อ๋อ
สร้างกันเอง
กษัตริย์กษัตริย์สร้าง
คล้ายๆแบบมันดาเลย์เนาะ
ใช่ใช่
มันก็เลย
ทะ
กษัตริย์นู้นลูกเธอครับลูกเจ้าหลานเธอก็สร้าง
เออเออ
หรือหรือเศรษฐีข้าบดีนะมี
อุปถากเองเลยครับ
เออ
ตังค์ก็มาสร้าง
คหบดีเศรษฐี
เออ ทะทะเขาเรียกทะ
ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ในบริเวณนี้จะมีบ่อน้ำเป็นจำนวนมากค่ะ บ่อหนึ่งบ่อนะคะเท่ากับบ้านหนึ่งหลังสันนิษฐานว่าเป็นบ้านของขุนน้ำขุนนางค่ะ เราค้นพบบ่อน้ำในบริเวณนี้นะคะ ทั้งหมด หกสิบห้า บ่อ ถ้าเป็นบ้านของชาวบ้านนะคะ
ไปทางนู้นเขาก็พัด
จะอยู่ละแวกนอกของอุทยานค่ะ พื้นที่ด้านในนี้จะเป็นพื้นที่อาศัยของผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ซึ่งที่เห็นบ่อน้ำอยู่นี้นะคะของเดิมจะเป็นบ่อต่ำๆค่ะ
นี่คือมันเที่ยวอ๋อ
ที่สูงขึ้นนี้อุทยานคนก่อขึ้น
เขาก็ล่วง
อ๋อ
มานะคะ เพื่อป้องกันนักท่องเที่ยวตกลงไป
พอดีเอ่อ อีกส่วนหนึ่งที่ถวายมาก็คือเอาได้เป็นอ่า
บ่อก็จะมีความลึกประมาณเก้าสิบเมตรนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้จะเป็นวัดตะพังเงินค่ะ
ยานพาหนะถวายยานพาหนะทุกท่านก็องค์ละสามสิบสามสิบสามสิบก็คือยานพาหนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เหลือก็จะไปซื้อน้ำปานะนะ
วัดตะพังเงินนะคะจะมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเป็นองค์ประธานเหมือนกับวัดมหาธาตุแต่ว่าจะมีความแตกต่างตรงที่ว่ามีพระปางลีลาค่ะประดิษฐานอยู่ยอดเรือนธาตุทั้งสี่ด้านด้วย
เดี๋ยวเวลาซื้อน้ำปานะเดี๋ยวจะเวลานั้นจะเป็นการของกินเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัดตะพังเงิน
จากเนี้ยจาก
อะไรนะตะพานอะไรนะ
ตะพังเงินอ๋อ
เห็นไหมจากตรงนู้นก็ตรงนี้ไม่ไกล
ระพังเงิน
เห็นไหมแต่เราขับมันอ้อมมันไกลถ้าเราเดินกลับ
เออ สระสระพังสระพังเหรอ
เดี๋ยว
ระพังเงิน
สระพังเงินเหรอ
ตอนนี้อยู่ในจะได้อยู่ในสัญญาณในพระท่านได้ศึกษา
เอาคันนี้เอาคันนี้ขับคันนี้ไปดิคันนี้
พยานชาติ เอ๊ะพระ
แดน แดนแดนชาติไทย
พระต้องเช่าจักรยานปั่นหานะมั้ง
อีแดนชาติไทยอีแดนชาติไทย ใช่ โลก ไม่รู้ไม่ได้ยิน พูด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 
ปูนปูนปูน
พูดพูดพูด
อ๋อ
ปูนปูนปูน
เราไม่รู้นี่พูดภาษาอะไรครับ ปนปนอย่างเงี้ย ปนปนไปก่อน
ก็สระน้ำที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นของเดิมทั้งหมดค่ะ ทางอุทยานนะคะ จะคอยขุดลอกเพื่อให้มันลึกขึ้น
เตาโคก
สาเหตุที่มีสระน้ำจำนวนมากนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะกักเก็บไว้ใช้อุปโภค
เอ้ากระทงเหลืออยู่เลยเนี่ย
เพราะพื้นที่ของอุทยานเป็นพื้นที่สูงค่ะ
อ๋อ ของมัน
น้ำส่วนหนึ่งที่เราได้มานะคะ จะได้มาจากน้ำฝน อีกส่วนหนึ่งจะได้มาจากเขื่อนสิรินธรหรือว่าทำน้ำล้วนเขื่อนที่แห่งแรกของประเทศไทยนะคะสระเดิมที่ค้นพบนี้จะมีมากกว่า สองร้อยสระค่ะ จะรวมรอบนอกด้วยสระขวามือนี้จะมีชื่อว่าสระพังตาลนะคะสระนี้ก็จะเป็นสระที่ประกวดกระทงของแต่ละอำเภอค่ะทุกปีเลย
สมควรน้องคนกินสี่ยูเท่
อ๋อจัดงานเขาจัดตรงนี้เหรอโยม
ปวด
ใช่ค่ะจะเป็นบริเวณนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
อันนี้เขาก็เตรียมมาออกนะคะ
อ๋อ
งานที่นี่เขาออกทีวีด้วยนี่
ใช่ค่ะ ปีนี้มีนายกมาเปิด
เคยเคยเห็น
อ๋อนายกมาด้วยเหรอ
นายกมาใช่ไหม
ใช่
นายกไหนนายกตู่หรือนายกอะไร
นายกล่าสุดเลยค่ะ
นายกเศรษฐา
อ๋อเศรษฐาเหรอ
เขาไม่เรียกนายกแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
นี่อันนี้
ส่วนซ้ายมือนี้จะเป็นวัดสระศรีนะคะ เจดีย์ที่อยู่ในจะเป็นเจดีย์ทรงกลมค่ะ หรือว่าทรงระฆังอันนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากลังกานะคะ
อ๋อ
ส่วนพุ่มเข็มด้านล่างตรงนี้จะเป็นพระปางลีลาค่ะ องค์จริงนะคะ จะมีขนาดเล็กกว่าหนึ่งเท่าจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ จะอยู่ที่วัดเบญค่ะ พระปางลีลาจะถือว่าเป็นศิลปะที่งดงามที่สุดของประเทศไทยด้วย ส่วนกรอบฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นอ่าด้านในจะเป็นอุโบสถนะคะ
อ๋อ
ซึ่งอุโบสถในสมัยสุโขทัยส่วนใหญ่จะมีน้ำล้อมรอบเป็นจำนวนมากค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าน้ำนะคะสามารถใช้แทนไฟเสมาที่อยู่ในได้ ลักษณะนี้จะเรียกว่าอุทกเสมาหรือว่านาทีเสมานะคะ
โย โยมอะไรกลมๆน่ะ นอกกลมๆอยู่บนเกาะอะ
อ๋อพระจันทร์ค่ะ
อ๋อพระจันทร์เหรอ อ๋อ
อาจารย์เทียม
อ๋อยันเทียมนะ
จริงเราลืมดูคืนนี้นะ
สระซ้ายมือนี้จะมีชื่อว่าสระพังตะกวนนะคะตะพังจะแปลว่าสระน้ำค่ะ ส่วนตะกวนหรือตะกลูนนะคะ จะแปลว่าผักบุ้งภาษานี้ไม่ใช่ภาษาของสุโขทัยนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นภาษาของขอม ซึ่งสระซ้ายมือนี้จะใช้ประกอบพิธีเผาเทียนเล่นไฟงานลอยกระทงด้วยค่ะ ส่วนขวามือนี้จะมีชื่อว่าวัดชนะสงคราม
อ๋อนี่เหรอ
เดิมก็จะมีชื่อว่าวัดราชบูรณะนะคะ อันนี้จะเป็นศิลปะของสุโขทัยค่ะ
เออชนะสงคราม
วัดชนะสงคราม สวยจังเลยนะ
นี่ไง
เอาจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เหลืออีกจุดหนึ่ง
แค่นี้แหละเนี่ยครับออกแล้วเนี่ย
ครับออกแล้ว บ๊ายบาย
นี่ ถ้าถ้าลองเดินนะพระอาจารย์ถ้าลองเดินนะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนค่ะ
เออ
จุดนี้สนใจเข้าไปสักการะหรือเปล่าคะ
อ๋อนี่พวกคนเหรอ
ไม่
เอาละ
ร้อนเหลือเกิน
ไม่แล้วมันอากาศมันร้อน
ไม่ใช่ ก็
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยม
ตามสบายเลยชอบ
ไม่
เอาแค่นั้น
ไม่รู้ไม่ผิด
กันเองกันเอง
ก็พ่อขุนรามนะคะ
เราจะไปเดินเล่นในวัดแรก
ท่านก็จะสร้างกระดิ่งไว้ที่ป้อมประตูเมืองค่ะ เพื่อให้ชาวบ้านมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์เวลาเวลาที่มี
นี่จะมาอันนี้
เราจะลงตรงนี้ไหม
ชาวบ้านมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ก็จะ
นี่นี่ไงตอนฝั่งนู้น
ลงถ่ายตรงนี้ป่ะ
ท่านก็จะมานั่งว่าความที่ดงตาล
จอดตรงนี้แหละ
แล้ว
นะคะจะเป็น
โยมจอดตรง
จอดตรงนี้
ขวามือ
นี้โยม
แหละโยม
นี้ค่ะ
ได้ครับ
นี่เนี่ยเดี๋ยวลง
ฮะ
อันนี้จะไปวัดมหาธาตุใช่ไหมคะ
ลงลง
นี่จะไปวันนี้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้รถไปส่งก็ได้ค่ะ
จะมานี่
เออ
อ่า
นี่นี่อันนี้นี่เอาอันนี้
เออดีมากดีมากนั่นน่ะสวยๆนะเออเอาเอาส่งหน่อยไปนิดเดียวไป
เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ นี่แหละ เนี่ยเนี่ยตรงนี้
เดินไปเถอะ
อ่าดีดีดี
รถไขมันมึง
เออนิดเดียวเอาบุญเอาบุญโยมดีมาก เอาบุญได้เบอร์ได้บุญเพิ่มอีกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งกิโล
ไม่คิดหนึ่งกิโล
ได้บุญเพิ่มอีกหนึ่งกิโลกรัม
อืมดี อืม ดีสาธุสาธุ อยากไปฝั่งร่มฝั่งโน้นใช่ไหม ได้ไง
นี่สะพานข้ามนี่แหละ
เอาตรงสะพานเนี่ยตรงร่มนี่แหละ
ไหนร่มไหน
ถ้าวนไปนู่น
แป๊บเดียวเราไปวนรอบมาแล้ว
ใช่
เราไปมาแล้วหนึ่งภพชาติ
โอ้สาธุสาธุเจ
ถ้าจะเอาอีกรอบหนึ่งก็ต้องสามสิบบาทนะครับ
สาธุโยม
อีกรอบนึงเหรอ
อ่า
ถ้าอีกรอบหนึ่งสามสิบบาทครับ
อาบุญ
อีกรอบเราวนซ้ายได้ไหม
เดี๋ยวจะแผ่บุญให้ทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่นี่ด้วย
เอาสามรอบเลยไม่น่าเก้าสิบบาท
ที่มีจิตใจดี
ตัวเตตาเตไหมล่ะ
เอ่อ มีจิตใจดี
ก็วันนี้ก็ได้พาทุกท่านนะคะ
จอดนี้ก็ได้มั้ยครับผม
นู่นทางเข้าจะตรงนั้น
เที่ยวชมครบหนึ่งรอบแล้วค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะโอกาสหน้า
อ่า
เอาสาธุ
พบกันใหม่ขอบคุณค่ะ
สาธ
เอาหรือจะอีกรอบหนึ่งโยมก็จะได้พูดถูกๆหน่อย
ุสาธุ <laughs> ดีดี
ยอมพูดคล่องดีนะเออ
เออบรรยายให้ ขออนุญาตนะเก็บภาพภาพเนี้ยนะโยมเนอะไม่ได้บอกล่วงหน้าเออสาธุ
ทุกรอบทุกรอบทุกรอบ
ไรไร